สวัสดีครับ อยู่กับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมกับผมอาทิตย์สว่างนักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพรวมของ SET Index ในวันนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นได้ก็จริงนะครับ แต่ มีจำนวนหุ้นที่ปรับลงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ และตัวที่แบกตลาดยังเป็นตัวเดิมก็คือตัวเดลต้า นะครับ ส่วนวันนี้ภาพรวมเนี่ยมีปัจจัยลบเฉพาะตัวนะ เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศรายชื่อหุ้นเข้าออก คำนวณดัชนีรอบใหม่ ซึ่งจะมีผล โดยใช้ราคาปิด นะครับในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยปรากฏว่ารอบนี้มีหุ้นไทยทั้งหมดเนี่ยสามหลักทรัพย์นะฮะที่ถูกปรับออก จาก ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard นะฮะส่งผลให้หุ้นทั้งสามตัวนี้นะครับโดนเทขายอย่างหนักแล้วก็กดดันดัชนีด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีหุ้น Big Cap อีกหลายตัวที่ถูกลดน้ำหนักการลงทุนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ กดดันดัชนีหรือจำกัด upside ของตลาด นะครับโดยวันนี้ SET Index เพิ่มขึ้นแค่ สอง จุดนะครับบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด จุด มูลค่าการซื้อขายเนี่ย สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท มีจำนวนหุ้นปรับขึ้นทั้งสิ้นแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บริษัทเท่านั้นเอง ขณะหุ้นที่ปรับลงเนี่ยมากถึง สามร้อยสี่ บริษัท sector ที่ปรับขึ้นหนุนดัชนีคงหนีไม่พ้น The แบก คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ มี Delta Hana เค ซี อี ปรับขึ้นเด่น นะฮะตามด้วยกลุ่มสื่อสารนะฮะแต่ว่าสื่อสารเนี่ยก็มีแค่ True เท่านั้นนะที่ปรับขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มส่งออกอาหาร ส่วน sector ที่ปรับลงนะคือกลุ่มค้าปลีก Finance และกลุ่มปิโตรเคมีนะครับทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันเป็นราย ตัวกันบ้างนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับมีการปรับตัว เคลื่อนไหวกันอย่างไรบ้างเริ่มกันที่ The แบก ของวันนะครับก็คือ Delta นะวันนี้ Delta เนี่ยบวกไป หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย Hana บวก เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และปิดท้ายที่ เค ซี อี บวก ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม Elect นะครับปรับขึ้นในทิศทางเดียวกันนะกับหุ้นกลุ่มเทคในสหรัฐอเมริกา รับข่าวที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะสามารถปิดดีลนะความร่วมมือทางด้านเทคแล้วก็ เอ ไอ กับทางซาอุดิอาระเบียได้เป็นผลสำเร็จซึ่งมีมูลค่ามหาศาลมากๆนะครับซึ่งการปิดดีลในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ คาดว่าจะสามารถปิดดีลกับกาตาร์และก็ ยู เอ อี ในทิศทางเดียวกันอีก นะฮะถ้ามันมีการปิดดีลได้จำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันกำลังบ่งชี้ถึงอะไรฮะบ่งชี้ถึง demand หรือว่าความต้องการสินค้า พวกเทคโนโลยีนะครับพวกสินค้าไฮเทคเนี่ยนะครับ มันยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันก็คงส่งผลบวก ไปยังห่วงโซ่อุปทานเนี่ย ทั้งระบบ ถึงแม้ว่าบ้านเราจะเป็นแค่ โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตนะครับแต่ถ้า demand มันเยอะมากมายมหาศาลขนาดนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับคำสั่งซื้อหรือออเดอร์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็ต้องตกมาถึงบ้านเราบ้างแหละ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนึ่งใน key สำคัญนะครับที่ทำให้หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ในวันนี้ ยังปรับตัวขึ้นเด่น ถึงแม้ว่าตัวเดลต้าเนี่ยนะครับราคาจะขึ้นมาอยู่ในโซนที่เรียกว่า overbought ทางด้านเทคนิคนะนะครับแต่ราคาหุ้นนะครับก็ยังคงปรับตัวขึ้นแล้วก็เป็นตัวแบกนะครับของบ้านเราในวันนี้ ถ้าหากว่าวันนี้เราตัดเดลต้าออกนะนะครับ SET Index อาจจะติดลบมากถึงห้าจุดก็ได้นะครับ นะครับเพราะวันนี้แค่เดลต้าตัวเดียวเนี่ยมีส่วนในการดัชนีดันดัชนีเนี่ยมากถึงเจ็ดจุด นะครับ ถัดมานะครับ ดับเบิลยู เอช เอ วา นะครับบวกไป สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อวานประกาศงบออกมาดีแล้วนะครับ วันนี้ก็รับข่าวในเรื่องของ trade deal ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาที่มีความคืบหน้า เมื่อวานนี้ท่านนายกนะให้สัมภาษณ์ว่าทาง ไทยเนี่ยนะครับมีการพูดคุยมีการเจรจากับทางสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่หลายคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ นะฮะเอ๊ะจริงหรือเปล่ามโนหรือเปล่านะครับเต้าข่าวเองหรือเปล่านะครับ พอเมื่อคืนนี้นะครับคุณสกอตต์เบสเซนต์นะครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการกล่าวถ้อยแถลงบนเวทีฟอรัมการลงทุนระหว่างสหรัฐอเมริกากับซาอุ ปรากฏว่าคุณสกอตต์เบสเซนต์เนี่ยนะครับ บอกว่าการเจรจา ของสหรัฐอเมริกากับชาติในเอเชียเนี่ยมีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีการกล่าวชื่นชม อินโดไต้หวันรวมไปถึงไทยนะที่มีการยื่นข้อเสนอนะครับให้กับทางสหรัฐอเมริกาในทิศทางที่เป็นบวก มันก็เลยเป็นการ confirm ครับว่าสิ่งที่ท่านนายกแถลงข่าวเมื่อวานนี้ สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีแถลงข่าววันนี้ นะครับมันมีสอดคล้องความสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันมันเลยทำให้เราอนุมานได้นะครับว่าการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีความคืบหน้าไปในทิศทางบวกเพราะฉะนั้น หุ้นที่ได้อานิสงส์เชิงบวกนะครับจากการ เทรดดีลที่มันคลี่คลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมกลุ่มส่งออกเนี่ยก็ตอบสนองในทิศทางบวก จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัว ดับเบิลยู เอช เอ ในวันนี้เนี่ยกลับมาบวกได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับตัว True True บวกมา สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเมื่อวานนี้โดนเทขาย Sell on Fact แล้วก็มีมุมมองต่างของโบรกเกอร์อื่นนะครับที่มองว่า True เนี่ยโตได้แค่ กำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากการลดต้นทุน ซึ่งมันไม่แน่นอนมันไม่ยั่งยืน นะการที่จะให้กำไรโตดีนะมันต้องมาจากการเติบโตของรายได้ซึ่งเรามองต่างเราบอกว่า มันเป็นเหตุผลที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ากำไรของ True เนี่ยที่จะเติบโตในช่วงปีนี้และก็ปีหน้าเนี่ยมันจะมาจากการลดต้นทุนมันมาจากการประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับซึ่งมันยังมีรูมที่จะทำให้กำไรของ True เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นไปในระดับใกล้เคียงกับ Advance ได้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ อีกปีถึงสองปี นะครับเราเลยยืนยันคำแนะนำซื้อสำหรับตัว True นะครับราคาย่อลงมาเนี่ยยังเป็นโอกาสซื้อแล้วก็ให้ราคาเหมาะสมเนี่ยสิบเจ็ดบาท ซึ่งราคาเนี้ยเรายังไม่ได้รวม นะครับกรณีที่ จะมีการเปิดประมูลคลื่นความถี่ใหม่ สี่ย่านความถี่ในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้ด้วยนะซึ่งการประมูลคลื่นความถี่ตรงนี้นะครับมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการค่าเช่าซึ่งปัจจุบัน True จ่ายให้กับ เอ็น ที อยู่นะครับซึ่งเรามองว่าการประมูลคลื่นตรงนี้มันจะช่วยลดต้นทุนเนี่ยได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ที่เป็นค่าเช่าที่จ่ายให้กับ เอ็น ที ในปัจจุบัน ซึ่งมันจะเพิ่มกำไรให้กับทาง True เนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรายังไม่ได้รวมไว้ในประมาณการนะครับ ก็แนะนำซื้อนะสำหรับ True นะฮะราคาเป้าหมายสิบเจ็ดบาทนะครับ ซี อาร์ ซี นะครับมาดูฝั่งลบบ้างนะ ซี อาร์ ซี เนี่ยลบไป หกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เค ที ซี ลบไป แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และปิดท้ายที่ บี อี เอ็ม เนี่ยลบไป สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลบหนักมาก นะครับปัจจัยลบ คือปัจจัยลบในเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับที่เราเกริ่นไปในช่วงต้นรายการว่า วันนี้มีหุ้นไทย ถูกปรับออกจากดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard ซึ่งเป็นดัชนีอ้างอิงหุ้น Big Cap เนี่ยสามตัว สามตัวนั้นก็คือ ซี อาร์ ซี เค ที ซี และ บี อี เอ็ม นี่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับการถูกปรับออกจากดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard มันจะทำให้ ตัว Fund Flow นะครับที่เคยลงทุนอยู่ในหุ้นสามตัวนี้อยู่เนี่ยจะต้องมีการลดน้ำหนักการลงทุน นะส่งผลให้นักลงทุนที่ เป็นสาย ขายลดความเสี่ยงออกมาก่อน นะครับที่เป็น Active Fund นะขายลดความเสี่ยงออกมาก่อนนะครับก่อนที่กองทุนที่เป็น Passive Fund เนี่ยครับเขาจะมีการปรับ น้ำหนักของสามตัวนี้นะครับในวันที่มันมีผลบังคับใช้ก็คือวันที่สามสิบพฤษภาคม นะครับ ทั้งหมดนี้คือรายการเก่งหลังเกมนะครับสรุปประเด็นเซ็ตนะครับประจำวันพุธที่สิบสี่พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ